ก่อนอื่นเลยอยากให้อาจารย์แนะนำตัวให้ฟังหน่อยว่าอาจารย์เป็นใครทำอะไรอยู่
ก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง <laughs> ชื่อประพล มิลินทจินดานะครับ ก็ ดำเนินชีวิตมาได้ระยะหนึ่งก็ทั้งการลงทุนก็ดีการเป็นผู้ประกอบการมาก่อนนะ การเข้ามาเป็นอาจารย์สอนหนังสือ การเข้าไปอยู่ในภาครัฐ ปัจจุบันนี้นะนักลงทุนมากกว่าเป็นนักลงทุนแล้วหรือให้เป็นผู้สูงอายุคนหนึ่ง
กว่าอาจารย์จะเป็นนักลงทุนได้สมัยเรียนเนี่ยอาจารย์เรียนอะไรมา
อ๋ออุ้ยเรียนมาทุกอย่างที่เรียนได้นะ <laughs> ยกเว้นเป็นหมอผีอย่างเดียว <laughs> ยังไม่ได้เรียนแต่ก็เกือบไปเรียนเหมือนกันมันเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าคือตั้งแต่ป.1 อ่ะ ผมได้ตังค์ไม่ต้องเอาตังค์จากบ้านไปโรงเรียนเลยตั้งแต่ป.1 นะผมตั้งแต่ป.1 ผมรับจ้างทำการบ้านให้เพื่อน
ถือว่าทำธุรกิจแล้ว
ทุกแล้วตั้งแต่คือมันมาโดยบังเอิญมันมาแต่ว่า
อืม
ก็คือเราก็ทำการบ้านแล้วเพื่อนก็ไม่ทำการบ้านเราก็ เขาก็ตอนแรกๆก็ให้ขนมกินกันอะไรก็เด็กๆแล้วไม่มีอะไรไม่ได้คิดอะไรแต่พอตอนหลังมันเริ่มเป็นธุรกิจแล้วไอ้นี่ก็ทำไปแล้วก็ให้มาก็กินกันอะไรกันก็เด็กๆนั่นแหละไม่มีอะไรก็ถือว่าเป็นเริ่มต้นสมัยก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยนี้นะโซเชียลมีเดียก็ไม่มี ใครผมชอบหนังสือผมอ่านหนังสือเยอะเยอะอะไรแต่ที่เกี่ยวกับหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเรื่องผู้นำ เรื่องความสำเร็จสมัยก่อนมันไม่มีพวกโซเชียลมีเดียนะเราก็นั่งอ่านประวัติแล้ว ผมอยากจะไปคุยกับคนที่มีความรู้นะโอ้สมัยก่อนเนี่ยเรากับอาจารย์เนี่ยนะ ถ้าอาจารย์เป็นเราเนี่ยอาจารย์ต้องโอ้โห หัวระเบิดแล้วคือเราเป็นคนแบบอยากรู้อะอยากรู้อยากไอ้นี่เป็นยังไงไอ้ทำไมมันได้ไงเอาเงินมาจากไหนว่าตังค์อย่างไหนมันทำสำเร็จยังไงนะมีอยู่ครั้งหนึ่งดีใจที่สุดเลย ได้คุยกับด็อกเตอร์ คุยกับคนจบด็อกเตอร์นะบอกโอ้โหเฮ้ยมันเก่งมันแบบมันเก่งมากมันจบด็อกเตอร์ได้ยังไงวะเราก็อยากคุยกับเขาเขาเรียนยังไงเรียนเป็นยังไงแล้วทำไมถึงไม่ได้เรียนด็อกเตอร์แล้วด็อกเตอร์มันคิดยังไงคิดแบบไหนพอสักวัยรุ่นหน่อย ได้เจอกับผู้ใหญ่หลายคน แค่ได้ทั้งคุยเขาแล้วก็โอ้โหกลับมาก็นอนไม่หลับแล้ว เขาคุยเขาก็สอนเรายังไงธุรกิจยังไง ไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะคือสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นอาจารย์พิเศษแล้วก็เป็นอาจารย์ด้วย อยู่ในมหาวิทยาลัยนะคือตอนนั้นเนี่ยก็มีกลุ่มอาจารย์เพื่อนๆกันก็เป็นอาจารย์ด้วยกันเนี่ยก็ไม่มีอะไรไม่คิดอะไรก็สอนหนังสือไปบังเอิญมหาวิทยาลัยจะออกนอกระบบ ก็เลยต้อง ทำยังไงให้เกิดรายได้กับมหาวิทยาลัยให้เลี้ยงตัวเองเลี้ยงคณะได้นะ และคณะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีรายได้เลยก็ใช้เงินของรัฐเนี่ยมาแล้วก็สอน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 ตอนนี้อีกหน่อยต้องเลี้ยงตัวเองก็คือต้องหารายได้เข้ามาแล้วมาจ่ายเงินเดือนให้กับอาจารย์ค่าน้ำค่าไฟทำยังไงล่ะโอ้โหขึ้นกระปวดหัวผมตั้งสถาบันเลย สถาบันวิชาการ ก็เอาผู้อาจารย์มาอยู่ในสถาบัน เสร็จแล้วก็ไปรับจ้างเป็นที่ปรึกษา ที่ปรึกษาให้กับหลักสูตร สถาบันต่างๆผมก็ มีอาจารย์ตั้งแต่คณะวิศวะนะคณะวิศวะก็มาคณะสถาปัตย์นะคณะเกษตรนะตอนนั้นอยู่ที่มหาลัยเกษตรไงแล้วก็คณะสังคม นี่เยอะหน่อยเพราะเราอยู่คณะสังคมเนี่ยก็เลยมาหลายคนแต่สุดท้ายก็มารวมกันเป็นสถาบันวิจัยและพัฒนา
อันนั้นก็เป็นการประกอบการแรกๆจุดเริ่มต้นเลย
จุดเริ่มต้นเลยจุดเริ่มต้น มาจากตรงนี้เลยแล้วก็เป็นที่ปรึกษา แล้วจนมาถึงตอนนั้นเนี่ยปี35นะเรามีส่วนร่วมในการร่างพระราชบัญญัติประหยัดพลังงานคนอื่นยังไม่ได้ตั้งตอนนั้นเราเป็นแรกๆเลยตอนนั้นคนไทยยังไม่รู้จักพลังงานเลย ผมได้รับเงินทุนไปอบรมที่นิวคาสเซิลอ่ะที่อังกฤษเยอรมันโหเป็นหลายเดือน มันเกือบเป็นปีอ่ะอบรมเรื่องพลังงานอย่างเดียวนะแล้วกลับมาร่างพรบประหยัดพลังงานวันนี้เราก็มีส่วนร่วมในการเข้าไป ทำข้อมูลในการประหยัดพลังงานและผมก็เลยตั้งบริษัท ที่ปรึกษาด้านการประหยัดพลังงานตั้งแต่ปี39เราไปเรียนมาเราเห็นโอ้โหยุโรปก็ไปไกลกันหมดแล้วไปไกลแบบโอ้โหจนไปถึงเรื่องประหยัดพลังงานจนแบบจนเขามีเทคโนโลยีหมดแล้วนะคุณเห็นแบบแอร์เบอร์5มาจากไหนอะ ที่ใช้ทุกวันนี้ก็มาจากโครงการนี้แหละมาจากเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราเอาเข้ามานี่แหละแอร์เบอร์5บัลลาดมันเริ่มจากตรงนั้นเลยและทุกวันนี้เป็นคำสั่ง เป็นพรบเป็นกฎหมายว่าทุกคนต้องประหยัดแบบนี้โดยเฉพาะโรงงาน เนี่ยคุณต้องมีแผนทุกปีที่จะลดพลังงานประหยัดพลังงานปีละ10กี่เปอร์เซ็นต์เพื่อโลกร้อน climate change เห็นคุณเห็นวันนี้ climate change เนี่ยเรื่องโลกร้อนหมดแล้วและมีกองทุนมหาศาลที่ต้องมาเรื่องนี้มันเป็นเรื่องมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะถึงวันนี้ ก่อนจะนักลงทุนเนี่ยก็ต้องเข้าใจกับนักธุรกิจก่อนธุรกิจประกอบเป็นยังไง ธุรกิจต้องผ่าน SME ต้องผ่าน Startup ต้องผ่านการลงอย่างที่ผมเนี่ยเคยขายของให้เพื่อนไหม เคยซื้อมาขายไปไหมแค่ซื้อมาขายไปก่อนซื้อมา 5,000 บาทใช้ไปแล้วสัก2 ปีขาย 4,000 บาทเคยทำไหม เขาเรียกหัวการค้า ถ้าเกิดเราเริ่มจากนั้นเข้าใจเรื่องธุรกิจเราก็จะเริ่มแล้วมันมีได้มีเสีย นะมีการแลกเปลี่ยนนั่นคือการทำธุรกิจนั้นลงทุนเนี่ยมันมากกว่าธุรกิจนะ คือผู้ประกอบการกับนักลงทุนคนละอย่างนะ ลงทุนนี้มัน advance ขึ้นมาแบบจนถือว่าสุดแล้ว ที่เรียก investor เนี่ย มันต้องผ่านมาตั้งแต่ zero 3 zero อ่ะแบบ0จนถึง10ถึง100ถึง1,000จนมาถึง นักลงทุน
กว่าจะเป็นนักลงทุนได้ก็ต้องผ่านกระบวนการต่างๆมาก็อาจจะเป็น
โอ้โหยิ่งกว่า18อรหันต์อีก <laughs> ไม่งั้นคุณลงทุนตามม้าตาเรือ
<laughs>
ลงทุนไม่รู้เรื่องเงินก็ออกจากกระเป๋าเนี่ยคุณต้องคิดไปก่อนละศูนย์หรือเปล่านี่ออกจากกระเป๋า1 บาทเนี่ยลงทุนเนี่ยคุณรู้ได้ไงว่าคุณจะกำไร ส่วนใหญ่ก็คือการตรวจสอบข้อมูลที่แท้จริงซึ่งยากมากบางทีตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกบางทีถึงบอกว่า บางทีบัญชีเนี่ยดูบัญชีอย่างเดียวก็ไม่ได้ ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันเป็นมหาชนถูกไหม เป็นบริษัทมหาชน กับบริษัทจำกัดคุณเห็นไหมแค่แตกต่างนี้ก็แตกต่างแล้ว เราลงทุนในบริษัทจำกัดกับมหาชน ในบริษัทมหาชนเนี่ยค่อนข้างจะสบายใจในการลงทุนเพราะ เขามีระบบ transparency ระบบตรวจสอบ accountable การ balance and check อย่างสุดๆเลยเพราะเขามีตั้ง internal audit การตรวจสอบภายในแล้วก็กรรมการอิสระ external audit ด้วย แล้ว external audit ก็มี short list ด้วย short list คือต้องขึ้นทะเบียนกับกลต.กับตลาด มีใบอนุญาตที่จะมาตรวจสอบบัญชีได้ ซึ่งเป็นวิชาชีพนะ และวิชาชีพเนี่ยคุณตรวจไม่ดีคุณเลยยึดใบอนุญาต มีความผิดอาญาแล้วก็แล้วแต่อันเนี้ยเขาเรียก transparency และการตรวจสอบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจะลงทุนในตลาดบริษัทในตลาด ผมจะค่อนข้างจะ secure มากมากกว่าปกติแต่ก็มีเหมือนกันนะที่เห็นที่เป็นข่าวในสตาร์กเห็นไหมเนี่ย ทั้งบัญชีก็ตรวจแล้ว CEO ก็ทำ transparency อยู่ในตลาดโดนโกงตั้ง 3-4 หมื่นล้าน แต่ถ้าบริษัทจำกัดเนี่ยยิ่งไม่มีเลยนะ internal audit ยังไม่มีเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเราลงทุนในบริษัทใน ที่ไม่อยู่ในตลาดยิ่งยากอย่างเลยนะยิ่ง advance มากกว่าเดิมเพราะว่าตรวจสอบไม่ได้เลย internal audit ก็ไม่มีเพราะเขาเป็นผู้ประกอบการ บางทีเนี่ยที่ลงทุนไม่มีบัญชีนะครับ บางทีเนี่ย มันเหมือนกับจะกลายเป็น social enterprise ไปแล้ว จังหวะที่ผมลงทุนใน Shark Tank เนี่ยไม่ได้คิดว่าจะต้องเอากำไรนะ คือเหมือนกับเราเคยประสบปัญหาด้านการลงทุนมาแล้วหรือไปช่วยเขามากกว่า กำลังจะกลับมากี่ปีก็ไม่รู้ จะได้กลับมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แค่ได้ทุนคืนก็ดีใจแล้ว ถูกไหมต้องเข้าใจข้อมูลด้วยและอย่าหลอกตัวเองนะ บางทีข้อมูลโอ้โหมันดีดีเลิศประเสริฐศรีเลยอย่างมีเหมือนกันเนี่ยโอ้โหออกมาดีมากเลยพอสุดท้ายมันผมไม่ใช่แล้วยิ่งเป็นเรื่องเทคโนโลยียิ่งซับซ้อนนะ เทคโนโลยีเนี่ยอุ้ยโอ้โหมันดีมากเลยแต่พอไปตรวจสอบอ้าวนี่ผ่านมาตั้ง10 ปีแล้ว ความเสี่ยงมีหลายปัจจัยนะ ปัจจัยทั้งด้าน due diligence ก็คือด้านตรวจสอบบัญชีอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือ อนาคตของธุรกิจที่เราไปลงทุนเช่น ถ้าเราเห็นว่าวันนี้มันดีแต่เราศึกษาไม่ดีเนี่ยว่าอนาคตอย่างที่บอกว่ามันปลายน้ำไม่ยัง บางทีถ้าลงกลางน้ำไม่มีโอกาสโตถูกป่ะถ้าปลายน้ำมันก็ sunset แล้ว ธุรกิจมันตรงนี้ลงธุรกิจที่มันแบบคนไม่ใช้แล้ววัสดุอย่างหนึ่งคนไม่ใช้แล้วแต่มันดีวันนี้แต่ปีหน้าไม่รู้อันนี้คือความเสี่ยงเหมือนกันที่เราทำศึกษาข้อมูลไม่ดีอันที่สุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือเรื่องคน ที่มีปัญหามากที่สุดคือเรื่องคน เนี่ยคือเรื่องคนที่เราไปลงทุนด้วยเนี่ยต้องมีหนึ่ง มี loyalty มีความ รับผิดชอบมีความเชื่อใจกันมีความจริงใจกันอันนี้คือ หลักของมันเลยนะ ซึ่งคุณไปลงทุนกับเขาเนี่ยคุณเจอเขาไม่ถึงกี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่ปี เพื่อนฝูงกันอยู่กันมา10 ปี พี่น้องอยู่ครอบครัวเดียวกันบางทีมันทะเลาะกัน เรื่องแย่งมรดกก็เยอะแยะ เรื่องแย่งผลประโยชน์ก็เยอะแยะไม่รู้หน้าไม่รู้ใจแล้วทำไงให้คนในการลงทุนเนี่ยกลับมา ทำงานทำธุรกิจได้ยั่งยืนก็คือระบบ ก็ระบบเข้าไปจับคนนะสิ่งที่บอกว่าสุดท้ายก็กลับมาที่ระบบ เนี่ยความเสี่ยงทั้งหมดเนี่ยมันมีตั้งแต่เรื่องข้อมูล เรื่องโอกาสทางธุรกิจ แล้วก็เรื่อง คนหุ้นส่วน partner คนบริหารเงินนี่นะอันนี้เขาจะรวดเร็วมาก เขาจะบริหารเงินอย่างเขาเรียก balance and check ก็คือสมมติผมมี100 บาท100 บาทนะผมต้องลงทุนให้ได้ครบ100 บาทเป็นหน้าที่ผม เพื่อจะมี return เนี่ยประมาณสัก 7-8%ก็พอแล้วทั้งภาพรวมนะ แต่ บางอันผมได้1ได้2มาถึง8แต่บางอันมีความเสี่ยง ผมได้10ผมก็ balance ให้ได้8เพราะนั้น พอชาติหรือสัดส่วนเนี่ย ผมจะลงทุนในความเสี่ยงเนี่ยประมาณสัก30%ที่เหลือก็ secure ก็ลงเหลือสัก 4-5%ใช่ไหมสุดท้าย balance ให้ได้8อันเนี้ยก็คือเขาเรียกว่าเทคนิคการบริหารความเสี่ยง บริหารการเงินลงทุน อะไรเสี่ยงมากได้มากก็ถูกต้อง แต่ ห้ามทุ่มไปทั้งตัว ก็คือเอาไว้ให้มัน balance กับสิ่งที่เราได้น้อยต้องมี balance สุดท้ายก็คือธรรมชาติ
หมายถึงอะไร
อันนี้เรื่องจริงเลย ก็คือสมัยก่อนเราก็เป็นนะเข้าสุภาพเราเขาเรียกบริหารภาษี คือบริหารภาษีให้ตรงไปตรงมาไม่เสียภาษีเยอะ กำไรเยอะ มากขึ้น กำ <coughs> ไรส่วนตัวนะ แต่ทำให้คุณภาพบริษัทเนี่ยมันเล็กลง เช่น <coughs> หนึ่งยกตัวอย่าง บริษัทผมเนี่ยลงทุนไปจดทะเบียนไปล้านหนึ่ง กำไรปีนี้200,000นะ ก็20%นะบริษัทมั่นคงไหม แต่ผมไปเลี่ยงภาษีเลี่ยงภาษีหมายความว่าผมเอาอีกแสนนึงเนี่ย ไปเป็นค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรที่มันปลอมๆอ่ะแต่ก็เป็นจริงนะค่าใช้จ่ายส่วนตัวไง ก็ได้ออกมาเหลือแสนนึงเหลือกำไรแค่ประมาณสัก1,000เดียว เพื่อเสียภาษีแค่1,000เดียว
มูลค่าบริษัทมันก็จะลดลง
หัว หมอ อ้าวหายไปหมดเลย <coughs> ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนก็ไม่สน สมัยก่อนคนไม่สน เพราะไม่ได้แข่งขันเยอะ สมัยก่อนนะ สมัยโบราณนะ ซึ่งทุกคนทำอย่างนี้หมดเลย ประเทศถึงไม่เจริญไงยกตัวอย่างประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ย คุณจะสังเกตว่าภาษีไม่มีใครเสีย ประเทศกำลังพัฒนานะ แต่ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขาเสียภาษีเป๊ะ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  เพราะยิ่งเสียภาษีมากประเทศก็ยิ่งเจริญ เอามาพัฒนาสร้างถนนสร้างระบบสาธารณูปโภคใช่ไหมน้ำไฟ แต่สมัยก่อนเนี่ย ยิ่งใครเลี่ยงภาษีได้ยิ่งเก่ง ถูกป่ะยิ่งเก่งเพราะนั้น คุณเองก็ต้องดูว่าการที่เราจะทำภาษีให้เสียมากขึ้น โดย balance นะ ไม่ได้แบบน้อยจนเกินไป มากจนเกินไปบริษัทก็มีมูลค่า เพราะเวลาคนจะลงทุนก็ดีใช่ไหมเวลาคุณจะเข้าตลาดก็ดี หรือหาผู้ร่วมทุนก็ดีเนี่ยเขาก็ดูว่าเฮ้ยสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่เน็ตเท่าไหร่ แต่คนไม่เคยคิดนะคุณถามเรื่องนี้ก็ดีแล้วคนไม่ค่อยเคยคิด บางคนบอกเฮ้ยกูเสียภาษีทำไม ยิ่งเสียภาษีทำไม แต่ขารู้ไหมอนาคตดีมาก คุณไปกู้แบงก์คุณไประดมทุน ผมเสียภาษีเท่านี้ต่อปี แสดงว่าคุณกำไรบรรทัดสุดท้ายอ่ะทางนี้บอกอ่ะกำไรเท่าไหร่อ่ะ แสดงว่าบริษัทมั่นคงแล้วเสียภาษีได้ใช่ไหมเสียภาษีปันผลรวมถึงปันผลด้วยอนาคต ถ้าเสียภาษีก็คือปันผลได้แล้ว ก็คือการลงทุนในหุ้นในตลาดนี่แหละหุ้นในตลาด เยอะเหมือนกัน เรา อย่างตัวอย่าง เราคาดหวังว่าธุรกิจจะโตนะ แล้วมันเกิดเรียก X เกิดวิกฤตอย่างเช่นโควิดอย่างเงี้ยควบคุมไม่ได้สงครามโลกคือเจอมา 2-3 ครั้งเจอตั้งแต่ซัดดัม <laughs> ซัดดัมรอบหนึ่งโอ้โห เขาเรียกว่าถล่มทลายฟลอร์แบบฟลอร์นี่คือลง 30% ทุกวันน่ะเป็นอาทิตย์เลยนะลงทุนไปเกือบ30-40 ล้านละภายใน1อาทิตย์เนี่ยเหลือแค่5ล้านทุกคนเป็นทั้งประเทศเลยนะแล้วบางคนเนี่ยตกใจขายหมดเลย เสียไปหมดเลยคือเรียกเสียทั้ง40ล้านเลยแต่ผมเนี่ยเหลือ5ล้าน ก็ใจคอไม่ดีแล้ว ก็
แล้วอาจารย์บริหารยังไงจัดการยังไง
หายใจลึกๆ <laughs> กูไม่รู้ทำยังไงแล้ว ได้ไงก็เสียไปแล้วนี่เขาเรียกทำใจเขาเรียกเคยกินยาทำใจไหม <laughs> ยาแก้ปวดหัวการทำใจไหว้ศาลเจ้าไหว้ศาลเจ้าอะไรใช่ไหมมันก็ แต่นักลงทุนเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเตรียมพร้อมอยู่แล้ว ในการลอสผมบอกว่าเงินออกไปตั้งแต่วันแรกเนี่ยต้องเตรียมพร้อมที่จะเสียอยู่แล้ว แต่หุ้นในตลาดมันดีอย่างว่า ยังไงก็มีหุ้นถืออยู่ จะเสียตรงไหนแล้วแต่เกิดวิกฤตคือถ้าคุณถืออยู่เนี่ย บางตัวนะถือแต่วันนั้นถึงวันนี้คุณก็อีก100 เท่าเลยนะ จาก20ปีที่แล้วถ้าคุณถืออยู่วันนี้บางคนที่ขายวันนั้นนะถ้าแบบ ไม่ได้กู้หนี้เข้ามานะ ส่วนใหญ่จะเจ๊งเนี่ยเพราะว่าไปกู้หนี้เข้ามา
แล้วตัวนั้นที่เสียไปอ่ะอาจารย์ยังถือไว้ไหมฮะ
ถือสิ
จนถึงทุกวันนี้
กำไรก็พอได้คืนก็สวัสดีแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณแล้วว่าไหนๆขายมาก็ไม่ได้ชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้น ก็ถือไว้จนกว่าจะกะว่าวัดดวงไปแล้วหมดก็หมดไปเลยเพราะหุ้นในตลาดมันดีอย่างว่ายังไงอย่าให้บริษัทมันปิดมันเจ๊ง แต่ว่าต้องดูเจ้าคนบริหารบริษัทด้วยว่าเขามี ธรรมาภิบาลอะไรดีไหมก็ถือไป เอางี้ จากหลักสิบน่ะเป็นหลักร้อย ก็มี จากหลักร้อยเป็นพันก็มี
ตอนนั้นเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรฮะ
ธุรกิจเกี่ยวพวก สื่อสารมวลชนเขาเรียกว่า advertising advertising รอบแรกๆเลย ถ้าบอกชื่อไปทุกคนรู้หมดอ่ะ กำลังช่วงนั้นกำลังบูมเรื่อง advertising ผมก็ได้ตรงนั้นมาหลายร้อยเหมือนกันจาก10นะก็ได้เป็นหลายร้อยจากร้อยแล้วก็เอามาลงทุนต่อก็ได้เป็นพัน พันแล้วก็โดนไปเหลือ <laughs> กลับมาก็กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยแต่ชีวิตมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกแต่ว่าถือถ้าเป็นเรียกหลักเกณฑ์ในการลงทุนเนี่ย นะ มันก็มีความเสี่ยงแต่ว่าถึงที่บอกว่า ถ้าเราลงทุนในตลาด ความเสี่ยงเนี่ยมันน้อยกว่าปกติ มันน้อยกว่าที่ลงบริษัทจำกัดนะเพราะไม่มีข้อมูลอะไรที่แน่นอนเลยแต่ถ้าหุ้นถือในมือเนี่ยมันเหมือนโฉนดนะ วันนี้ รถไฟตัดผ่าน ใช่ไหม ที่อาจจะอยู่ผ่ากลางแปลงแต่พออนาคตที่มันแพงขึ้นไปก็อาจจะขึ้นมาก็ได้ ถ้าเรามีกำลังเพียงพอนะบริหารเงินที่ดีอย่าไปกู้เข้ามาถ้ากู้เข้ามาเล่นหุ้นเจ๊งหมดทุกคนเพราะคุณปอดมันเล็กไง เรียกปอดแหก <laughs> หุ้นตกมากูหนีก่อนแล้วนี่คือเสียหมูอ่ะเขาเรียกเสียหมูอ่ะพอหุ้นตกมาตกใจอ้าวว่าตายแล้ว กู้เข้ามาในว่าอ้าวก็เลยขายทิ้งขายทิ้งแบบหุ้นขึ้นอ่ะเรียบร้อย มันก็มีเรื่องของเนี่ย food ยังไงก็มาแน่เมืองไทยนะ ธุรกิจเมืองไทยธุรกิจท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเอาที่เป็นหลักๆก่อน แต่ มันก็มีหลายหลายหลายศาสตร์ แต่ที่มาแน่ๆคือเรื่องของ EV มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถไฟฟ้า พวกนี้ยังไงก็มา และมันเป็นการเปลี่ยนผ่าน โดยเฉพาะเมืองไทยตอนนี้ตื่นตัวกันมาก ตื่นตัวมากสุดในเอเชียนะ และประเทศไทยตอนนี้มีของทาง Energy Absolute นะของ EA เขาสร้างโรงแรมเขาเองเลย มีโรงแรมเขาเองใหญ่ที่สุดในเอเชีย เทรนด์นี้มันยังไงเราก็ชนะ เพราะประเทศในอาเซียนทั้งหมดเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะยุโรปด้วยเหมือนกันนะ คุณสังเกตว่ายุโรปตื่นตัวมากกว่าเราเยอะ ตั้งแต่เรื่องพลังงานโซล่าและลมและ เพราะอะไร ตอนนี้ EV เนี่ยก็คือเอามาทดแทนฟอสซิล ประเทศเราไม่มีน้ำมัน ไม่มีแก๊ส แล้วเรามีแดด เรามีลม เรามีพลังงานบริสุทธิ์เรามีพลังงานธรรมชาติมากเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นพลังงานทดแทนเราเนี่ยก็คือ เรื่องของ EV นี่แหละ แต่ EV เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันทำให้ success เพราะว่า เราต้อง import นำเข้าแบตเตอรี่ ถ้าจะลงทุนก็ลงทุนในตรงนี้ แต่นี่เป็นการไม่ได้การชี้นำนะ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ว่ามันเทรนด์มันมา อีกอันหนึ่งน่าสนใจมากคือเรื่องสุขภาพ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย คุณยาขายดีขึ้นไหมล่ะ วิตามินซีก็ขายดีขึ้นหน้ากากก็ขายดีขึ้นถึงแม้จะโควิดจะผ่านไปแล้ว healthy ก็มากขึ้น คุณดูฟิตเนสมันนี่มีแต่คนเข้า เพราะคนเริ่มรู้จักชีวิตที่แท้จริงแล้วเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้น healthy healthcare by product ของ healthcare จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง beauty คุณไปดูเหอะ มีแต่ขึ้นไม่มีลง แต่อย่าไปเล่นอย่าไปลงทุนต่างประเทศเยอะ
เพราะว่าอะไรฮะ
หนึ่งข้อมูลเราก็ไม่ได้100%ต่างประเทศ สองก็คือ ความแน่นอนของภาวะ ค่าเงิน เราควบคุมไม่ได้ บางทีดอลลาร์เดี๋ยวเยน เดี๋ยว ปอนด์อย่างเงี้ย เราต้องศึกษาซับซ้อน เพราะนั้นเอาแค่ประเทศไทยให้รอดก็ดีแล้ว ก็อย่างที่บอกก็ ต้องประสบการณ์ยังไงก็ต้องโดนต้องมีความเสี่ยง ต้องโดนความเสี่ยงมา แต่เราก็ดูขนาดตัวเองก่อนว่าดื้อจนที่ท่านบอกว่าใจเราต้องรักด้วยนะ รักที่จะทำธุรกิจ และรักตัวเองรักครอบครัว สร้างความมั่งคั่งเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว แต่ถามว่า nature เราธรรมชาติของเราเนี่ยเราเป็นยังไงก่อนเรา nature ก่อนธรรมชาติ ถ้าธรรมชาติเรา ลงทุนแล้ว <coughs> เราไม่เข้าใจก็อย่าลงทุน ก็ลงทุนในสิ่งที่คนอื่นเขาสกรีนมาแล้ว เช่นหุ้นในตลาดอย่างเงี้ย เราไม่ต้องทำธุรกิจเองเลย อ่านข้อมูลแต่ต้องอ่านข้อมูลนะ สุดท้ายต้องศึกษา เรียนรู้เข้าไปหุ้นเขาก่อน อย่างเช่นเฮ้ยร้านเนี่ยอย่างแฟรนไชส์อย่างเงี้ยอยากทำธุรกิจเนี้ยซื้อแฟรนไชส์สัก 30,000 50,000ไอ้ลองดูเว้ย ได้มากำไรก็ทำต่อถ้าไม่ได้ก็ loss ก็ถือว่าประสบการณ์แต่ว่า 30,000 นี่ดีกว่าเรียนปริญญาโทนะเรียนปริญญาโทคุณเท่าไหร่กี่หมื่นนะไอ้นี่ได้เรียนรู้
อันนี้ได้ทำลงตรงทำจริง
ทำจริงแล้วก็ได้ประสบการณ์ได้ pain point ด้วยได้ประสบการณ์ด้วยแต่อย่าท้อ
อืม ครับ
สุดท้ายปรัชญาชีวิต จะทำอะไรก็ได้ลงทุนอะไรได้เลยลงทุนกับตัวเองก่อน healthy เรื่องสุขภาพเรื่อง relax เรื่องความรู้อ่านหนังสือไปแล้วใครได้อะแล้วคนอื่นได้ไหมล่ะยุงยังไม่ได้เลยยุงไม่มาเกาะ <laughs> อ่านอยู่ยุงมาเกาะ <laughs> มันก็ไม่ได้มันเกาะก็เกาะไปดิดูเลือดไปมันก็ไม่ได้ความรู้กูได้ ยุงยังไม่ได้เลยเราเองได้คนเดียว นั่นแหละลงทุนกับตัวเองก่อนสุดท้ายพอลงทุนพอมันพร้อมปั๊บมันธรรมชาติมนุษย์มันออกมาเอง คุณศึกษาปรัชญาให้มากที่สุดปรัชญาชีวิตปรัชญาต่างๆในโลกนี้มันมีตั้งหลายปรัชญาแม้กระทั่งหลักธรรมหลักพุทธ หลักสอนทุกศาสนาดีหมดเลยเนี่ยปรัชญาชีวิตปรัชญาการลงทุน สุดท้ายเป็นเรื่องของชีวิตหมดแหละ เด็กๆรุ่นใหม่อย่างพวกเราเนี่ยโชคดีมากเลยนะเนี่ยผมถึงให้ผมมาพูดบ่อยผมก็ยิ่งดีนะผมชอบนะเพราะว่าผมอยากให้เขารู้ว่าคุณมีโอกาสดีมากเลยในเกิดมาในโลกนี้เกิดมาในช่วงนี้ด้วยทุกอย่างมันพร้อมหมดเลย พร้อมด้านเทคโนโลยียิ่งเฉพาะคนไทยนะเนี่ยอย่างเราเนี่ยโชคดีที่สุดแล้วคนไทยเนี่ยพร้อมทุกอย่างเลย knowledge ก็มาก และยิ่งมีรายการ FutureSkill เนี่ยก็เอาคนที่เก่งๆอะไรมาดีๆเนี่ยสมัยก่อนไม่เห็นเลยผมพูดต้นรายการน่ะ แค่ผมได้นั่งฟัง พระเก่งๆด็อกเตอร์ทุกคนผมก็ดีใจแต่ชักแล้ว นี่คุณเอาคนประเภทอย่างเงี้ยมาออกรายการมานั่งสัมภาษณ์โอ้โห คุณเหมือนกับคุณขึ้นทางด่วนแบบ fast track แบบขึ้นไปนู่นเลยสุดดาวแล้วเนี่ย นักลงทุนเนี่ยทำแค่ฟังพวกนี้นะ คุณก็ได้ไอเดียหลายๆอย่างเผลอๆวันนี้คุณทำอะไรก็ได้เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลยออนไลน์ที่คนสำเร็จวันนี้ ที่เยอะมากเนี่ยคือออนไลน์ทั้งนั้นเลย กูก็ลงทุนด้วยตัวเองอ่ะกูบ้าๆบอๆเดี๋ยวเผื่อเอาอะไรมีคอนเทนต์อะไรมาได้ได้ตังค์อยู่แล้วเห็นไหมเขาก็หาอะไรของเขาได้เป็น resource หัดลงทุนไว้ ยิ่งเสียก็ยิ่งได้ นะยิ่งให้ก็ยิ่งกลับมา เนี่ยเป็นปรัชญาอยู่แล้วศึกษาปรัชญาไว้เยอะๆโดยเฉพาะปรัชญากับตัวเองนะ กลับไปลงทุนกับตัวเองก่อนแบบนี้